มันต้องเป็นนะแล้วมาปล่อยไม่เป็นนี่เอานี่คุณรังสฤษดิ์แต่งฮานนะครับ
ใช่ใช่ <laughs>
ไม่ใช่ลูกน้องเขาก็มานี่
ไม่ใช่ อืม
บอลลูนเลิฟ อุ้ย
อืม
แม่ อย่าปล่อยให้ขึ้นไปสองคนนะฮะ
เขามีกับต้อง
ต้องมีกรรมการด้วย
มีกัปตันครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวแม่ บอลลูนนี่มันขึ้นขึ้นลงลงครับ
คือมันบังคับยากนะกัปตันยังแบบยังยากเลยอะที่จะ
ไม่เป็นไม่ได้นะต้องเรียนรู้เรื่องของลม
ใช่ อืม
เรื่องของการลอยตัว
ครับ
แล้วก็จะลงยังไงด้วยนะ
ใช่
ไม่ใช่ไปแล้วลงไม่ได้นะ
ไปอยู่ในป่าสวยเลยครับ
ดีงานแถลงข่าวครับท่ามกลางแสงแดดสายลมและก็ขุนเขา
อืม ครับเห็นแดดเหมือนจะเปรี้ยงๆแต่อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่
ไม่ร้อนไม่ร้อน
อืม
ที่เชียงรายน่าไปมากนะ
ครับ
ดีจะมีโควต้าไหมนะฮะ
<laughs>
คุณเดือไปรับจ็อบที่นั่นเลยนะ
อ่า
โอ้โห
ครับ
น่าไปดื่มน้ำสิงด้วย
ใช่ใช่ช่วงนี้นี่สุดยอด อืม ก็ทีมงานกอล์ฟก็มาด้วยนะครับ
เหรอ
เมื่อสักครู่นี้
นักกอล์ฟใช่ไหม
ใช่ใช่
นักกอล์ฟ ก็เชิญชวนนะครับย้ำกันอีกครั้งหนึ่งกิจกรรม
<coughs>
Ballroom Love นะครับ
อืม
เลือกคู่รักจากทั่วประเทศ 20 คู่มาจดทะเบียนหย่ากัน
สมรส
สมรสกันนะฮะ
<laughs> อย่าทำไมล่ะ
พร้อมกับขึ้นไปบอกรักกันบนฟ้าเวลา1
เออ
ชั่วโมงท่ามกัลางไร่ชา
คร บ อืม
และธรรมชาติที่สวยงาม
จริงๆนะขึ้นไป10 นาทีก็ร้องจะลงแล้วผมว่า
เอาเหรอบางคนกลัวความสูงไง
แล้วบางคนกลัวไง ใช่
ลงไม่ได้
แล้วมันก็แคบด้วยอ่ะบอลลูนไม่ได้กว้างมันก็ต้องแบบอยู่ชิดกับขอบมันก็ต้องเห็นไง
ต้องไปอยู่ชั่วโมงหนึ่ง เหรอ บางทีก็เมื่อยนะ
เออ
เสียว
ครับ
บางคนก็โดดบันจี้จัมป์ลงมาได้ไหม
แต่คนขึ้นไปเขาก็ต้องไม่กลัวแหละ
อุ้ยเขาชอบนะบางทีได้ไปดูวิวของสามเหลี่ยมทองคำ
อืมอืม ใช่
นะฮะ
อืม
ใครว่างก็เชิญได้นะครับน่าไปมากเลยจังหวัดเชียงรายนะ
ครับ อืม อืม
ไป เตอะไปแอวไปเตอะไปแอวจังหวัดเชียงใหม่
เชียงไฮ้
เชียงรายนะฮะ
ครับนะ10 ถึง 14ครับไปเที่ยวก็ได้ไม่ได้ไปลอยกับเขาหรอกแต่ว่าไปดูคอนเสิร์ตอะไรก็ยังดี
แล้ว14 ปีนี้เนี่ย ต้องวันเสาร์ด้วยนะ
14วันอาทิตย์
เอ้าเหรอวันอาทิตย์เหรอ
ครับ <laughs> ใช่ อืม
น่าพาสุดที่รักอยู่เพชรบุรี
ใช่แต่ว่าจะไปไหนต้องจองพวกไม่โรงแรมก็ร้านอาหารไว้ก่อน
เอาเหรอฮะ
ไม่นั้นเต็ม
เอาเต็นท์ไปได้ไหม
เอาเต็นท์ไปเหรอจะดีแล้วพี่
เอา
<laughs> ครับ
<laughs> เรื่องของวอลเลย์บอลที่ว่าไว้เก็บตัวใช่ไหมตอนนี้
ครับก็ไปรายงานตัวเรียบร้อย
รายงานใครครับ
รายงานตัวกับทางสมาคมสิพี่
อ๋อไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะโอ้โหท่าน
<laughs> ไม่ใช่ นายกปวดหัวอยู่
ไอ้
<laughs> คือวันมันมีอยู่วันหนึ่งเมื่อปลายเดือนที่แล้วที่เลี้ยงเรื่องของกีฬาคนพิการที่ได้ซีเกมมาเอามอบเงินอะไรทำนองเนี้ยแกก็บ่นหน้าด้วยว่าวันเนี้ยมีความสุขที่สุดเลย
เออ
พอที่ผ่านมาเนี่ยโหโคตรเครียดเลยแกบอก
เครียด คืองานเรื่องข้างค้างรัฐธรรมนูญเรื่อง
ใช่ และแกบอก เบื่ออยู่เรื่องหนึ่งคือเรื่องนักข่าวชอบถามซอกแซก
เอา คือนักข่าวถามนี่หลี่หมิงก็ต้องเรียนเลย
ครับ อืม
ท่านก็จัดระเบียบสิเพราะว่ามันไม่มีอ่ะ
อืม ครับ
ประเทศที่เจริญนะประธานาธิบดีเลยมายืนแล้วอ้าวถามอะไรก็ถาม
เออ
ไม่ได้ก็ทำให้เป็นเรื่องเป็นราวคือท่านขี้หงุดหงิดใช่ไหม
ครับ ครับ อืม
ท่านก็จัดระเบียบให้นั่ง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  ไอ้คนไหนที่มันถามแบบฟังแล้วไม่สบายใจ
อืม
ฟังแล้วน่ารำคาญก็อย่าชี้ใช้ระบบชี้ให้ชูมือ
ครับ อืม อ่า
อ่ะอันนี้ถามดี
อ่า เออ
สร้างสรรค์
ครับ
ให้ถาม
ได้นี่ล่ะ
ไอ้นี้อย่าไปชี้มันไม่ให้มันพูด
<laughs> ครับ
ใช่ไหม
อ่าเพราะพวกนี้เจ้าประจำอยู่แล้ว
ก็จบ
อืม
มันจะมีขาใหญ่ขาอะไรอยู่
<laughs> ครับ
ท่านก็คนก็ฟังหลี่หมิงแล้วไปชงท่านเลย
อืม
ไล่หลี่หมิงไปอยู่ทีมประชาสัมพันธ์หน่อย
อ๋อเหรอ
มีเบี้ยประชุมเบี้ยเลี้ยงเบี้ยอะไรค่ารถนะ
<laughs> ไป โอ้เข้าทางเขาอีก
เดือนหนึ่งสัก 4-5 หมื่นพอ
ครับ
ได้ของดีมีคุณ
เอางั้นเลยนะเอางั้นเลยนะครับ
เอา อ่ะเรื่องปลื้มจิตถิ่นขาวเขาก่อนเข้าเก็บตัวเขาก็ไป เขาเรียกอะไรวิทยาศาสตร์การกีฬาดูสมรรถภาพร่างกายความฟิตต่างๆนานานะครับ
อืม ครับครับอืม
ก็ถือว่าผ่านทุกคน
ใช่ผ่านอยู่แล้วครับเพราะว่าทุกคนเล่นไทยลีกอยู่ตอนนี้ นะครับเดี๋ยวจะจบอีกเดือนนึงเนี่ย
ครับ
นะครับแล้วก็จะเริ่มไปคัดเลือกกันบ้างแล้วนะครับตอนนี้รายการใหญ่ก็คือที่ญี่ปุ่นที่พูดถึงเนี่ย
อ๋อ อ๋อ
นะเป็นคัดโอลิมปิกรอบคัดเลือก
อ๋อ
2016 นะจะแข่งกัน
โอ้โห
14-24 พฤษภาคม
เยี่ยม
ก็เรื่องนี้แล้วก็จะมี เรื่องของรายการอื่นหลังจากโอลิมปิกอีกในปีนี้อีก 3 รายการ
สุดยอดปลอดภัย
ใช่ นะครับ
นะ
ไปเรียบร้อย
ก็ เรียบร้อยกันก็คงอย่าตกม้าตายกันแล้วกันนะฮะ
อืม
ไปคราวนี้เนี่ยแม่ต้องอย่าประมาทและอย่าไปหวังพึ่งจมูกลมหายใจใคร
ครับ อืม
โดดเลย อย่าทั้งหัวเสาเข่าเสา สะดือเสานี่ตบให้หมดเลยทุกจังหวะนะ
ครับ โอ้แต่ไปญี่ปุ่นนี่หนักเหมือนกันนะไปแล้วผลงานไม่ค่อยดีนะ
เอา ใช่ใช่แต่ว่าของเราตอนนี้มันยิบรู้สึก
อืม
เราน่าจะได้นะ
พอไหว
ได้แน่นอนได้แน่นอนนะครับส่วนการเลือกตั้งของลอนเทนนิสสมาคมซึ่งว่ากันว่าฮามากเลย
อืม ไม่หาเท่าไหร่แต่ว่ามันแปลกดี
โอ้โห มันชุลมุนวุ่นวายแล้วตอนนี้สหพันธ์เทนนิสเอเชียเนี่ย
อืม
ก็จะมีการประชุมเวิร์กช็อปอะไรเขา
ครับเป็นกรณี
บอกโอ้บาง
พิเศษ
เขาย้ายไปที่อินเดียละ
อืม อืม
ของบ้านเราเนี่ยเลือกครับโหวต พลิกล็อก
อืม
ก็เป็นที่ทราบดีได้คุณสมบัติเอื้อมงคล
ครับ
นะขาดลอยเลยนะ
อืม
คุณสุวัฒน์ก็งง มองตาประธาน
<laughs>
การประชุมสะดุ้งเล็กน้อยบอกเอ้ยเป็นโมฆะ
ครับ
<laughs> ไม่มีความไม่ชอบมาพากลอ้าวแล้วท่านปล่อยให้มันเลือกได้ไงล่ะครับ
<laughs> มันมีความไม่โปร่งใส นะครับต้องมาเช็คกันหน่อยอืม
ครับ โอ้โหเสร็จพออีก2 วัน มีการนำสโมสรสมาชิกไม่รู้ชุดเดิมกันเดียวกันหรือเปล่านะ
ครับ
น่าจะคนละคนกันนะ
ก็ไม่รู้กัน
ไปก็ยกไปขอขมา
เพราะไปเยอะมากเลย62อ่ะ
อยากจะร้องไห้มากเลยว่ามันมีด้วยนะครับแล้วก็มาร้องเรียนท่านผู้ว่าทำหนังสือบอกเลยว่า
ครับ ครับ
โมฆะ
มันใช่เราเห็นตรงกันแล้วว่ามันไม่โปร่งใส ขอยื่น ว่าเป็นโมฆะแล้วกัน
ผู้ว่าบอกเร็วๆนี้รู้เรื่อง
อืม
นะฮะเดี๋ยวรอดูต่อไปแต่ว่ามันตลกร้ายนะครับอย่างไรก็ตาม
ครับ
ก็ มีงานเลี้ยงอวยพรวันเกิดให้กับคุณสุวัฒน์วันที่ 9 กุมภาพันธ์
ก็ 9 กุมภาพันธ์จะถึงนี้นะครับ
ก็จะมีสโมสรสมาชิกเข้าร่วมขอขมาอีกหรือเปล่า หรือแสดงความยินดี
ก็คงจัดครั้งเดียวแหละ <laughs> คงครั้งนี้แหละนะครับจัดล่วงหน้าไงพี่
เหรอ
จัดล่วงหน้าแต่ว่าวันที่9นี่ก็จะมีงานของคงไม่ใช่ชุดนี้ไปอ่ะเป็นงานเลี้ยงส่วนตัวแหละ
อ๋อ อ้าว
คนกีฬาเข้าอวยพรอะไรเงี้ย
กราบนะฮะเรียบร้อยไปงั้นเดี๋ยวเรา พักกันสักครู่หนึ่ง
ครับ
นะครับเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ